สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่มีเมนูเด็ดอีกแล้วบักหุ่งเหิมใส่ปูดองนะคะท็อปปิ้งด้วยปูดองมาค่ะทุกคนแนวกลับของแม่ผักกาดน้อยกับกะหล่ำค่ะอันนี้เครื่องปรุงของเขาแม่ก็จะเสริมด้วยพริกขี้หนูเม็ดเล็กนะคะวันนี้พริกขี้หนูเม็ดเล็กก็มา โอ้ยน้ำลายไหลค่ะย้ำเจียวเข่าก็จะกินยังซี่แหละค่ะทุกคน คือทอดแม่ อีตูนผู้อยู่ไกลบ้านเด้แม่อยากให้เขามากินน้ำค่ะมาจากทุกคนพริกเกินอายุจริงๆมาเบิ่งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะพริกขี้หนูเม็ดเล็กพริกชี้ฟ้าแดงพริกแห้ง ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกแห้งมันก็จะ เหนียวจักหน่อย จัดเต็มเลยค่ะมื้อนี้ตำบักหุ่งเหิมย้ำเจียวเข่าค่ะกินกับผักกาดน้อยพอดี เพี้ยนฉัน <laughs> เว่าหยอกแล้วนะเพื่อนฉันเอา ปูดองน้อยมาให้ค่ะกระปุกบ้าใหญ่ จะเป็นเล่าใจดีหลาย แม่จะใส่เครื่องปรุงตามที่เฮามักเด้อค่ะ ก็จะชอบเปรี้ยวเนี่ยจักหน่อยมะกอก ใส่ไปแล้วเครื่องนึงยังเสียดาย แต่ว่าแม่ก็มีสเปรย์อยู่มะกอกแช่แข็งอันนี้ขาดบ่ได้ค่ะแม่แม่ชอบมันจะออกนัวๆแม่ น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทรายก็ได้ถ้าเรามีน้ำปลาร้าค่ะปลาร้าปรุงเองตำอันต้มเอง ใส่ ทัพพีสองทัพพีเลยค่ะตามใจเธอ อันนี้ประมาณหนึ่ง ครึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้แหละค่ะเอาตามใจเธอนะคะเด้อ แต่ชูรสนี่ขาดไม่ได้ค่ะแม่ใส่ หนึ่งช้อนชา เขาก็จะมาโคเล โคเลให้น้ำตาลเขาละลายเนาะค่ะ ทุกคนได้ทีแล้วค่ะเขาก็จะใส่ บักหุ่งเหิมลงไปเลยค่ะมือแม่ล่างแล้วเด้อ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวด้วย โคเลเลยค่ะทุกคน หุ่งเหิมเนี่ยมันก็จะบ่ค่อยมีน้ำเลยค่ะ บ่คือบักหุ่งหน่อย หุ่งเขียว มาซิมกันค่ะทุกคน แม่ก็จะมาซิมให้เบิ่ง อืม จวดแล้วค่ะ มันหวานหน่อยนึงเดี๋ยวแม่จะเติมความเปรี้ยวแล้วค่ะ หวานนิดนึงพอแม่ใจเยอะเกิน เราจะเติมความนัว ครึ่งครึ่งช้อนความนัวคือปลาร้ากับน้ำปลา แล้วก็ มะนาวอีก ปรุงตามใจชอบด้วยค่ะ มะกอกอีก เมื่อกี้ใส่มะกอกหน่อยคนเนาะ ปรุงหลายมาค่ะทุกคนมาโขกต่อนี่แหละค่ะของกินบ้านเขาซิมบ่ล่ะซิมบ่ ได้กินกับน้ำลายไหลแล้วค่ะจังสิละแม่ไปอยู่หม่องอื่นนั่นไก่ปลาร้าปลาแดกบ่ได้หรอกช็อตเด็ดของแม่ ท็อปปิ้งด้วยปูดองค่ะ โขกจังหน่อยเนาะ โคเลโคเล เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาจะมา เทกันเลยค่ะ ตำบักหุ่งเหิม ตำไทยบ้านไทยบ้านท็อปปิ้ง ท็อปปิ้งปูดอง ได้แล้วค่ะ ส้มตำปูดองของแม่ ไปตั้งโต๊ะกันเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ